การประชุมผู้นำ APEC สองพันยี่สิบสอง ที่มี ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเข้าร่วม ครั้งนี้ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ ก็ถูกจับตาว่าเป็นเวทีประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจโลก และยังเป็นการประชุมแบบพบปะกันครั้งแรกในรอบ สาม ปี ภาคเอกชนมองนะคะว่านี่จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนครั้งสำคัญ และเป็นโอกาสของไทย ที่จะได้แสดงศักยภาพทางการค้าการลงทุนและการแข่งขันในหลายมิติค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ค่ะ
เสื้อสูทสีครามจากผ้าฝ้ายที่งดงามของภาคเหนือ ผสานกับลวดลายช้าง สัตว์สัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของไทย คือยูนิฟอร์มที่ตัวแทนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่ได้รับคัดเลือกจะสวมใส่ทำหน้าที่ต้อนรับ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมประชุม เอเปค ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสอง เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สากล คุณผู้ชมค่ะนอกจากการไหว้แล้วก็รอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแล้วนะคะ ชุดยูนิฟอร์มชุดนี้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของคนไทยค่ะ ที่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือว่า วาย อี ซี จะร่วมต้อนรับ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกค่ะ ประธาน เอเปค ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสอง มองว่าการประชุมผู้นำ เอเปค สองพันยี่สิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ถือเป็นเวทีประวัติศาสตร์ เพราะเป็นการประชุมแบบพบปะกันครั้งแรกในรอบ สาม ปี หลังทั่วโลกเผชิญการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องจัดการประชุมแบบออนไลน์ และยังเผชิญความท้าทายจากปัญหาเศรษฐกิจรอบด้าน ภาคเอกชนจึงตื่นตัวอย่างมาก เชื่อว่าจะเป็นการประชุมที่มีการแลกเปลี่ยนทิศทางครั้งสำคัญของโลกครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเวที เอเปค ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสอง จะรวบรวมเสนอต่อเวทีผู้นำ เอเปค สองพันยี่สิบสอง ต่อไป
คือหลักใหญ่คือการเปิดเสรีการค้าให้มากขึ้น การค้าการลงทุนนะครับ เนื่องจากปัญหาโควิด ปัญหาของความขัดแย้งทั้งหลายเนี่ยนะครับ ปัญหาของ conflict ทั้งหลาย supply chain เนี่ยนะฮะ เราเองคงจะเน้นนะฮะเรื่องทางเศรษฐกิจนะฮะ บี ซี จี มากๆนะฮะ โดยเฉพาะในกลุ่มของอาหารการเกษตรนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยในหมวดของของทาง เอ แบค กับ เอเปค มันมีอยู่แล้วเรื่องความยั่งยืนนะฮะ ซึ่งในความมั่นคงอาหารเนี่ยอยู่ในความยั่งยืนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าประเทศไทยต้องการจะดึงอันนี้ขึ้นมาเป็น topic ใหญ่
ภาคเอกชนยังมองเห็นโอกาสที่ไทยจะได้แสดงศักยภาพทางการค้า การลงทุน และการแข่งขันในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร การท่องเที่ยว อุตสาหกรรมด้านสุขภาพ และอุตสาหกรรมด้านยานยนต์ ที่ทั้งผู้ประกอบการและประชาชนจะปรับตัวและเรียนรู้สู่การดำเนินธุรกิจในภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป
คือโอกาสเนี่ย ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของทั่วโลกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะช่วยระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย เนื่องจากว่า ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจเนี่ย คือสามารถจะ contribute เรื่อง จี ดี พี เนี่ยถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกนะครับ ถ้าเกิดมีความชัดเจนว่าเราจะ เกิดความเชื่อมโยงหรือความร่วมมือกันในส่วนไหน ผมว่าเราก็น่าจะเอาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาต่อยอดนะครับ ให้เกิดเป็นประโยชน์สำหรับ คนไทย
เวทีประชุมผู้นำเอเปค สองพันยี่สิบสอง ถูกจับตาว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบเศรษฐกิจโลก เพราะเป็นเวทีแห่งความร่วมมือของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมประชากรมากกว่า สามพัน ล้านคน หรือคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลก เป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีขนาดเศรษฐกิจรวมกันราว สองในสาม ของ จี ดี พี โลก หรือมากกว่า ห้าสิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และมูลค่าการค้าระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ อย่างเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของมูลค่าการค้าระหว่างประเทศของทั้งโลก คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน